โครงการตลาดสุขสันต์แม่ค้าสุขใจผู้บริโภคปลอดภัย ถือได้ว่าเป็นโครงการที่มีความยากและความท้าทาย ในการนำเอาภาคประชาชนในพื้นที่มาทำงานร่วมกัน ภายใต้ชมรมคุ้มครองผู้บริโภคเทศบาลเมืองทุ่งสง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองทุ่งสง โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกหน่วยงาน โดยผ่านการแต่งตั้งคณะทำงานชมรมคุ้มครองผู้บริโภคเทศบาลเมืองทุ่งสงขับเคลื่อนผ่านภาคีเครือข่าย การดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภค สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง ภาคประชาชนผ่านชมรมคุ้มครองผู้บริโภค สอง ภาครัฐจำนวน หก แห่ง สาม ภาคสถาบันการศึกษา โดยมีช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความโปร่งใสในการดำเนินงานได้แก่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทุ่งสงซิตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แฟนเพจเทศบาลเมืองทุ่งสง กลุ่มไลน์ชมรมคุ้มครองผู้บริโภคเทศบาลเมืองทุ่งสง กลุ่มไลน์ตลาดสดชั้นหนึ่ง กลุ่มไลน์ผู้ค้าหลาดชุมทางทุ่งสง กลุ่มไลน์ผู้ค้าตลาดนัดประชารัฐธกส บอร์ดประชาสัมพันธ์และเสียงตามสาย ผลลัพธ์การดำเนินโครงการ หนึ่ง ผลการตรวจสารปนเปื้อนในอาหารภายในตลาดนัด ตลาดสดเทศบาลเมืองทุ่งสง และบริเวณโดยรอบ พบว่ามีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบสารปนเปื้อนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้าสอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบสารปนเปื้อนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดเก้าหนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ พบสารปนเปื้อนคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสองสาม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบสารปนเปื้อนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรวจสารปนเปื้อนคิดเป็นร้อยละ สี่ และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรวจสารปนเปื้อนคิดเป็นร้อยละ สามจุดหกสาม และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบสารปนเปื้อนคิดเป็นร้อยละ สามจุดสี่ศูนย์ สอง โครงการตลาดสุขสันต์แม่ค้าสุขใจผู้บริโภคปลอดภัย เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานของหน่วยงานและสถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สาม การพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานของชมรมคุ้มครองผู้บริโภคก่อให้เกิดโครงการใหม่ๆ เช่น โครงการส้วมสาธารณะสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน โครงการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำลำคลองในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง โครงการเฝ้าระวังคุณภาพประปาดื่มได้ ประปาหยอดเหรียญชุมชน ประปาชุมชนและตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติ และตู้น้ำดื่มในโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง และโครงการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำดื่มบรรจุขวด น้ำประปาซึ่งผลิตโดยท้องถิ่น น้ำประปาภูมิภาคในชุมชน และตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง จากการดำเนินงานโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ และสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนที่เข้มแข็ง ในการร่วมดำเนินงานที่ทั่วถึงและครอบคลุม เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง จึงได้รับรางวัลกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นขนาดใหญ่ ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น จากโครงการตลาดสุขสันต์แม่ค้าสุขใจผู้บริโภคปลอดภัย ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่